นะ โอ้ย นะ ระเบิดแต่ลำทางสันทละทั้งเงาเจ้าทางลงสุดแต่ลำลงแล้วมาลำเขาใส่กัน เบิดแต่ลำทางสันหันหัวก่อนย้อนแล้วเปลี่ยนอาจารย์เขียนขีดแต่ แถมไทยจังเป็นลายลองโกหังพ่อไม้แม่ลูกอ่อนนอนหนาวสินเสเลวกับเอาถล่มดินหนาหมอกูลูกกับนางหัว มาพันพวง มา พัน พัวอกสีแดง นั่งไอ้กับผ้าแดงพังขี้บูเป็นพื้นลำแหงแข่งผู้สาวกาลเกตทนเท้าข้ากรมะลีจัน ขันพยองทั้งบนหาวโยนตำตองลองคงของจนว่าลอนลำเป่าเอ้ย น้ำไหล ผู้ฟังเอ้ยฟ้าห้องตึงห้องเก่าฤดูกาลนอโย ยาลายบังจะลงกันยังแต่สังขารผ่อนมาฟังก่อนหลานสิลองผู้ฟังเอ้ยที่ตำคองทำพระเจ้าตรัสรู้สู่ประการคือเวทนาสัญญาวิญญาณเพิ่นว่าสังขารนั้นมีขันธ์ห้าร่วมกันกับธาตุสี่ผู้ฟังเอ้ยสัตว์ผู้คนตัวตนเฮาเก่าหมู่นี้ บ่มีมันสิแก่นสารเกิดขึ้นมาที่ต้นเปียกวนบัดคนครึ่งมาสลายบรรทายคือขึ้นไตสะพานอาชีวะนุปัสสนญาณศาสดาจินแจ้งว่าสังขารของบัวเทียงพอนาควรหายา เฮาทันได้ไต่ตองพวกพ่อแม่พี่น้องมาฟังลองสังขาร ของอยู่ในสงสารบ่เที่ยงธรรมคือน้ำพระสัมมาจึงเวียนคำสงสารมีมุม ฟัง โอคะสาลาทุกนี้นี้คำจะไฟกามเกิดมางามโกมันเป็นของธรรมชาติผู้ฟังเอ่ยสุสลาคำคา เสมอหน้าว่าสำคัญไปสิฝันเอาใดคือเบอร์ออก04 แม่ยังมีถือ800ฟันข่อยถือ12,000ของหมูนี่ล้วนแต่เป็นตันหาว่าเสียวเมื่อนำบักหาเมื่อเมืองฟ้าอาวิชามาหุ่มคุ้มเฮาไว้ มิดมีคิดที่ที่เบิ่งก่อนนะคิดที่ที่เบิ่งก่อนนะ ลงปัดเจ้ายาลานตลอดเงินและบ้านที่อยู่อาศัยผู้ฟังเอ้ย เอ๊ะฟังไปสำรวจดังเดียวบ่มีเลียวแต่สีเขียวสีเหล่ยังตกเป็นนอสี ใบ แม่นบ่แล้วพอใหญ่แจกเล่าไข่เสื้อผ้าเว้ามางองอมสงนจังว่าคนเฮานี่สังขารปรุงแต่ง ใหญ่มาแล้วโอ้ยแนวนั้นเราก็แข็งพี่หัสดีเอ้ย ใหญ่มาแล้วบักหำน้อยเจ้ามันก็แข็งเขาเลี้ยว อ่อนอ้อยซอยโอ้ยปิงน้อย กะบ่ปาน เพิ่นว่าสังขารนี้มีสองอันแล้วเพิ่นว่าคือปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารมีใจคงแล้ว แค่มาสิมุนพงตกลงไปในพื้นปัตตภีเป็นเห็ดปวกแกงบ่เป็นคือหยวกใส่ปลาเขาขี่กาง ปลายางว่าเงินแมวเพิ่นจังตัดไว้แล้วพงเทศเทศนาให้หออาเสบียงติดปากหาเมื่อเมืองป่าเงินตาของอาใดแพงหลายพวกสิข้าปราบกระบุญของหมูนี้ไว้แพงไว้อยู่ประจำคันไปทำไปใดไปกินเอ้ย ผู้นั้น อิ่ม โอ้ยคันไผมักสินเวิร์กไว้ทางเลี้ยวกากมีจังว่าสังขันนี้ปรุงมาประดับโลกหน่อยกวิโยกยายหายเกลี้ยงสิบ่เหลือคันมีเงินมีคำให้สั่งน้ำกระทำบุญคือคุณแม่ประมวลของเฮาให้มีเงินมีคำให้สั่งน้ำกระทำบุญสิได้เมื่อเมืองฟ้าเทวดาสิกังหุมนุ่มทอบักนำเท่าอีมุมเมา แม่นสำเคิงฟานเลิงเลิงเอ้ย เอ้ย เอ้ยลอ โอ้ย นอ โอ้ย นะ วันนี้คุณแม่เอ๋ยผู้ใดเที่ยวสินเวิงเป็นบาปตกหน้าโลกแห่งศพเล็กศพทองสีจองดึงหลังหน้าให้รักษาศีลห้าภาวนา ทุกเสาคำให้ตักบาตรและหยาดน้ำบุญเสคำว่าเลื่อมงำเงินเหลือคำของหาใดแพ้สบายน้อม ลูกหรือหลานของเครือข่ายจะไม่ว่าหังนี้บาปกับบุญทอนี่สินำส่งมันเอาตายบ่ได้พายหา ดังป่าอยู่ในน้ำ แนวสิพาเฮาคำบัดพายามเฮาตายพอสิได้ สน ถึงเมืองมอละวิ่งเมียนสิพาเจ้า สู่สวรรค์เด้อคน ฟัง เอ้ย น้อ โอ้ย ละนะ วันนี้สวยพรให้คณะท่านเจ้าภาพเพื่อสุขูสุคนค่ะผู้สั่งน้ำกระทำบุญขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่คณะท่านเจ้าภาพของเฮาค่ะแขกผู้มีเกียรติเพื่อสุขูสุคนผู้มาร่วมบุญนำคุณพ่อคุณแม่ค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ประมวลเจ้าภาพใหญ่ของเฮาค่ะขออวยพรให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเพื่อสุขูสุคนเนาะพี่น้องผู้มานั่งฟังร้องฟังลำค่ะนั่งให้คุณพ่อเฮาได้ฟังนำค่ะทั้งฝ่ายผลค่ะมีคณะท่านเจ้าภาพอยู่หลายคนค่ะ หายจากโรคหัง ด้วยศรัทธาทั้งหลายแต่งบุญเข้านี่มีผู้เป็นหัวหน้านำพัง แจกทาน เพื่ออุทิศผลทานให้ผู้ลดสัวมีกัน ไปแล้วตั้งแต่นั้นขอให้พวกหมู่บ้านคุ้มควงปงสหายตั้งคุณตาคุณยายฝ่ายตระกูลพ่อเจ้าไปเที่ยวขอวันเราเอาคน น้อยใหญ่ตลอดทั้งแม่ป้า มาทางว่าซอยกันเป็นพี่น้องหัวบ้านก็มาซอยจัดการขอกุศล ผลทานที่ท่านทำในวันนี้ขอให้มีมาคำสนองนำน้อพวกท่าน มีวิมานโนสันฟ้า มาทาวายุฟองขอญาติพี่น้องผู้สั่งก่อทำบุญสารทุนเงินตายครั้งมีเงินล้าน ขอให้เจ้านั้นขึ้นสวรรค์ทองอยู่ยอง ยอง มวลหมู่ญาติพี่น้อง ก็คือดังว่าดังกันอย่างหนึ่งนั้นผู้ล่วงลับดับขันมีเจ้าคนนำกันผู้ที่ไตไปแล้วขอให้วิญญาณแก้วนำบุญไปบอกเขา ห้อยหูเรื่องเล่าบอกว่าเศร้าพี่น้อง ทางปีได้แต่งบุญผู้ที่ตายไปพุ่นไม่มารับโมทนาญาติกาวงวัน วง วัน แต่ง ท่านเจ้าญาปนาเขาทำบุญแจกใจอุทิศถึงผู้ตายโมทนาฝากไว้ ไปขึ้นสู่ในพันเจ้าผู้ท่านวันนี้ให้บุญ เสมอดัง ทั้งผู้ตายผู้ยังให้สมหวังโนทุกด้านเดินทานให้สมผลผู้ที่เป็นเด็กต้นเจ้าภาพในผู้จัดการ กับผู้มาใน งานร่วมกันเสมอรามทั้งผู้มาตักนาทำครัวนัวขัวจีทั้งพวกน้องพวกพี่มาในงานแต่งเลี้ยงเสบียงเขาจะเครื่องของ ไปทำขนมมาซอยกันจุ่มผ้าพานแต่งอาหารแรงเศร้ามาทำครัวหุงเขาขนมจีนน้อแกงทั่วมาแกงไก่ลาบงัวมาทำครัวแต่งตัว ขนมปิ้งจะปิ้นปลาทั้งคุณยายคุณป้ามาแต่งขนมหมกขนมจีนขนมโคกซอยกันจัดต้มทำขนมไหลเสียงเสบียงกินนอซีน ตอน สาธุเด้อเจ้าจะได้เดือดร้อนสบายบ้างว่าอย่างเดียวทุกอย่างนั้นนี่มีแต่ความสุขสมประสงค์สาธากูสู่คนเด้อป่าอย่าปนาบุญเจ้าให้ทำบุญเจ้าสู่ยัง ขอให้ได้น้อยอยู่สั่ง สาธาเอ๋ยขอให้ได้น้อยอยู่สั่งโอ้ยบุญนั้น อยู่บ่เศร้า เด้อคนฟัง โอ้ยโอ้ย น้อ โอ้ย นะ